หุยชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้แต่รู้หน้าเขาแต่จำชื่อไม่ได้
พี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 
โกรธอะไรโกรธอะไร
เจ็บคอ
โกรธอะไรใคร
พีพีน้องพีพีของบิวกิ้น
ยิปโซยิปซี ยิปซี ยิปซีปะทำไมทำแต่ละคนไม่ทำหน้าอะไรกับหนูเลยอ่ะ
เห็นแล้วน้องคนคิงลู เห็นแล้วน้องคนคิงลู
สวัสดีค่ะแป้งค่ะ
จ้า
แค่นี้
สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะชื่ออีฟเดอร์
สวัสดีค่ะบีบาร์เรอร์นะคะการันตีทุกการันเตอร์ค่ะ
อะไร
เราเป๊ะเราเป๊ะที่สุด
เธอเคยมีปัญหาแบบกวนใจเรื่องขนอะไรอย่างงี้ป่ะ
เรื่องขนเนาะก็มีบ้างนะพี่
ตรงไหนบ้าง
พี่จะเอาสาขาหลักหรือว่าสาขาย่อยเลย
ก็เป็นคนที่แบบมีขนอยู่แล้วอะขนแบบที่ค่อนข้างเยอะ
เราเคยแบบใช้เลเซอร์กำจัดขนส่วนไหนในร่างกายอะไรอย่างงี้ป่ะ
เคย
เคยเหรอ
รักแร้
ด้วยเลเซอร์หรือว่าวิธีการอื่น
เลเซอร์
เลเซอร์เหรอเอางั้นเราก็ไม่ต้องเล่นแล้วดิ
เฮ้ยไม่ได้กำจัดทั้งตัว
อยากไว้เข่าคือไม่ชอบเข่าเลยอ่ะ
เหมาะเลยเพราะว่าวันนี้สปอนเซอร์ของเราเนี่ยก็คือกังนัมคลินิกจ้า
โอปากังน้ำสาย
오빤 강남스타일
ใช่ปะใช่กังน้ำสายปะ
ว้ายในที่สุดก็มีคลินิกความงามมาแล้ว
เรื่องอื่นไม่รู้ที่ไหนดังแต่ถ้าเรื่องเลเซอร์ขนก็ต้องนึกถึงกังนัมคลินิก
ขนอะไรบ้าง
เลเซอร์ขนได้ทุกอย่าง
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยเพียงแค่ add ไลน์ @กังนัมคลินิกเนี่ยก็ได้รับเลเซอร์ขนรักแร้ฟรี1ครั้งไปเลยจ้ะแค่ add ไลน์ไปเลยก็คือได้ฟรีไปเลย1ครั้งเฉพาะลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยทำที่กังนัมเท่านั้นนะเครื่องของที่กังนัมเนี่ยซึ่งเป็นเครื่อง Long Pulse ND YAG เนาะ สามารถช่วยเรื่องรักแร้ดำได้ด้วย
ใช่หรอ
ใช่ซึ่งต่างกับแบบ IPL ทั่วไปเพราะว่า IPL เนี่ยเวลาทำอาจจะลงไม่ได้ลึกกว่าแล้วก็แบบขนที่ออกมาเนี่ยมันจะมีความหงิกงอไม่สวยคนที่ทำ IPL บางครั้งจะต้องมาให้คุณหมอแก้ปัญหาอีกเลเซอร์อย่างเงี้ยบางคลินิกเนี่ยเขาอาจจะใช้แบบของที่ไม่มีคุณภาพถึงเป็นเลเซอร์ชนิดเดียวกันแต่คุณภาพเนี่ยมันก็ต่างกันเพราะฉะนั้นการเลือกทำเลเซอร์เนี่ยต้องเลือกคลินิกที่มีคุณภาพแล้วก็ไว้ใจได้เนาะซึ่งเครื่อง Long Pulse ND YAG ของที่นี่เนี่ย import มาจากประเทศอิตาลีเลยนะมูลค่าเครื่องของเขาเนี่ย2,500,000 บาทเขามั่นใจมากว่าถ้าเครื่องเขาไม่ดีจริงเนี่ยเขาไม่กล้าให้ทดลองฟรีครั้งแรกเครื่องเขาดีจริงผู้ชนะเนี่ยก็จะได้ไปทดลองทำเลเซอร์ฟรี
แล้วแต่ว่าอยากทำ
ครั้งอยากทำส่วนไหนเลือกได้เลยแต่คนแพ้เนี่ยก็จะได้ทำเลเซอร์เหมือนกันแต่จะไม่มีสิทธิ์เลือกคนชนะจะเลือกให้
อุ้ย
รู้เลยรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วว่าจะโดนตรงไหนอ่ะ
อยากรู้มั้ยอ่ะนี่คือเตรียมตัวแพ้แล้ว
มันเคยชนะกับเขาด้วยเหรอ
วันนี้เราจะมาให้ทายหน้าคนดัง
หน้าคนดังเหรอ
ทายหน้าคนดังแต่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขนขน
ขนด้วย
ขนส่วนไหน
ไม่รู้
ต่างๆใดๆอย่างเงี้ยหรอขนหน้าอกของแบรี่อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ขนเพชรเหรอ
ไม่รู้ไม่บอก
เอ้ยมาแน่
กติกาก็คือเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ให้ตอบชื่อให้ถูกภายใน 5 วินาที คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดก็จะได้รับรางวัลไป คนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดก็จะได้รับรางวัลไปเช่นกัน
เห็นแล้วน้องคนคิงลุก เห็นแล้วน้องคนคิงลุก
ใคร ไม่รู้จัก เขาเป็นใครหรอ
มารูปแรกก็ไม่ก็ตุ้มแล้ว
ใครอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ ใครวะ บิ๊กใครบิ๊กพระเอก MV นึงอะ ชื่อไม่ออกพี่ปุ่นเอาใครมาเนี่ยอองตวน
กำกำมิวกำกำน้องกำอุ้ยน้องกำอุ้ยน่ารักอ่ะสนุกน่ารักเจง มิวกราฟเออมิวกราฟ
เขาชื่อกราฟ
ใช่กราฟกราฟกราฟ
แต่มึงตอบว่ากำข้อนี้ไม่ได้คะแนนนะ
กำ
ใครวะแขกเลยคนเนี้ย
ใครวะไอ้พี่ปุ่น เฮ้ยไม่รู้เลยก้าวจิรายุ
อันเนี้ยยิบยิบยิบอะไรอ่ะยิบสี่ยิบยิบสี่
ยิบโซยิบซี ยิบซี ยิปซีปะทำไมทำแต่ละคนไม่ทำหน้าอะไรกับหนูเลยอ่ะ
ยิปซี ยิปซี คนที่หนูชอบยิปซีแขนเล็กเชียวแต่ขนดกมากไม่ balance เลย
ยิปซีกลายเป็นก้าวจิรายุไปแล้วหนึ่งก้าวจิรายุจะถ่ายรูปท่านี้เหรอ
ไม่รู้
อันเนี้ย P P P อ่ะ P P
นี่พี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  เฮ้ย เข้มเหมือนกันนะ
พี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 
โกรธอะไรโกรธอะไร โกรธอะไรใคร
พีพีน้องพีพีของบิวกิ้น
พีพี พีพี วิใส่หนวดก็น่ารักเหมือนกันนะพีพีของใจเอง
บิวกินเหรอ ใช่เหรอบิวกิน
ชื่ออะไรนะ
น้องพีพี
ตอนเมื่อกี้เราตอบเสียงเลย
พีพี เจ็บคอ
โกรธอะไรน้อง
น้องพีพีของน้องบิวกิ้น
พี่กอตจิ กัจจิกัจจิกัจจิพี่กัจจิ
พี่ก๊อตจิครับใช่ไหม ขายมาก
<laughs> พี่ก๊อตจิ <laughs> เก่งมากก๊อตจิเที่ยวไทย
พี่ก๊อต วีแมนมากพี่ก๊อตจิ พี่เมย์จำได้ปะเนี่ยถ้าพี่เมย์ทายผิดนี่คือพีคนะ
ก็จี ก็
คนเนี้ยมีหนวดโอเคปะ
ได้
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 อ่ะเราไปบอกเพื่อนเราหน่อย
เออลองหน่อย
ทันไหมทันไหม
เปลี่ยน target
ใครวะ ใครวะบอยปกรณ์ไหมไม่ใช่หรอกไอ้ตอบ
ไหม เฮ้ยได้เหมือนกันนะมาต่อกันนะ
พี่ปุ่น
ก้อย
ก้อยไหน
ก้อย
ก้อยรัชวิน
ก้อยนิกกี้อ่ะก้อยยอกอ่ะ
ก้อยหยอก
ใบเฟิร์นพิมชนกเฮ้ยไม่ใช่ไม่แต่เอ้ยก้อยก้อยก้อย
กูปะ
ก้อยเหรอ
ใช่กูปะล่ะ
<laughs> ก็พี่ปุ่นนั่นแหละเนี่ย
หุยชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้แต่รู้หน้าเขาแต่จำชื่อไม่ได้
ใครวะเนี่ย กันเหรอกันทักอย่างอ่ะกันหรือเปล่ากันแล้วกัน
เอ้ยทำไมจำชื่อคนนี้ไม่ได้ นางเป็นคู่จิ้นออฟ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 เมื่อกี้ออฟ
เออชื่ออะไรนะออฟออฟ
อ๋ออ๋อปองศักดิ์ ออฟเฉยๆออฟกันอะไรสักอย่างอ่ะอ๋อ อ๋อ โอเคก็ไม่มีใครตอบอ่ะ
เขาชื่อออฟ
ออฟไหน
ออฟกันนั่นแหละ
ก็กันไง
กันอีกคนนึง มึงคิดว่าเขาคือคนเดียวกันใช่ไหมชื่อออฟกันอย่างเงี้ยเหรอ คนบ้าแล้วชื่อออฟกัน
ผู้หญิงเหรอ วิวเลตไป
เออ ใครวะ ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ ผู้หญิงเหรอเจลจูเน่เมื่อกี้จูเน่
ใครวะพี่ลูกเกด
ตื่นค่ะ
เพราะว่าดูเหมือน The Face <laughs> เอามาจาก The Face อย่างเงี้ย
แต่งไงครับ
คุณมากนะคุณมากนะพี่ปุ่นจริงๆคุณมากพลอยเชอร์มานพี่ใบตอง หวายเหรอ เชี่ย
อุ๊ย อุ๊ยอันนี้โอ๊ย อันนี้ต้องข้ามจริง อันนี้คือใครก่อนไม่มีโครงเลย
ทีเจ โยบอยทีเจ
urboytj อ่ะทีเจทีเจ
ทีเจ urboytj
Your boy TJ right here แมนบอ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  Your boy TJ จ้าเป็นเวอร์ชันเขาไม่มีหนวด
อันนี้ต้องข้ามจริง อันนี้คือใครก่อนไม่มีโครงเลย
urboytj ไปกำจัดหนวดก็คือหล่อเหมือนกันเนาะ
จริงเกลี้ยงเกลาแบบดูใสๆเลยอะ พี่เบนชลาทิศ
นี่เบนชลาทิศ
สวยมากคุณแม่ ไม่เป็นไง
มีเบลเลอร์
แอบขายอยู่นะลูกสาวแหละ
เบนชลาทิศ อันนี้พี่เบนชลาทิศ
เอ้ย ใครวะ อาไทยเหรอ เฮ้ยเบนชลาทิศครับ
อาไทยไปอีก
อาไทย
พี่เบนเนาะ
ก็ได้พี่เบน
ได้ไหมได้เนาะก็หน้าใสขึ้นีมาเลยหน้าเด็กขึ้นมาเลยเนาะเออ
ด หน้าใสเลย
คุณใบตองพัฒลินอิงคูลานนท์
ใบตองมาก คุณพัชริน
หน่องชาลีฟ
สวัสดีครับผมหน่องชาลิฟ สวัสดีครับผมหน่องชาลิฟ
ล้อเล่นใบตองใบตองอุ้ยเหมือนหน่องชาลีฟมากเมื่อกี้ แล้วไม่ใช่ชาลีฟด้วยนะหน่องชาลีฟ
พี่ใบตอง ใบตองวัดดาลินเคยจำได้เพราะรูปนี้พี่โตถ่ายบนรถ
ใครวะเนี่ย พี่ใบตองเฮ้ย โห โคตรน่ากลัว เมื่อกี้
ได้ว่ะ
ได้อยู่แล้วกัน ได้อยู่
มีหนวดแล้วหล่อไหม
หล่อ
ได้เนาะหล่อเกินเรา
หล่อเท่ หล่อเท่โคตรดุเลย
ตอนนี้อ่านอะไรอยู่ว่าจอดรถรอฝนหยุด แฟนถ่ายแฟนแอคหน่อยละกันตีตีถ่ายเขาแล้ว
เห็นแล้วน้องคนคิงลุก
เป็นไงคะเต๋อ
นี่คือชัยผู้ชนะแล้วผู้แพ้ของเราในวันนี้
ผมชนะ
เออ
ใช่ไหม
ก็ได้แหละ
เอาส่วนไหนดีอะ
มึงสบายใจยัง สบายใจยังที่สำคัญวันนี้มีทุกคนลงมติแล้วว่าจะให้น้องเต๋อก็โดนบททำโทษอะไรดี
อยากให้อีฟเลือกส่วนเนี้ยให้เรา
ทำไมอ่ะเราไม่อยากมีไว้ขนรักแร้หรอ
ไม่อยากมีขนรักแร้
เต๋ออยากได้รักแร้ใช่ปะ
อยากได้รักแร้
งั้นกูไม่ให้
อ้าว
ใน challenge ที่ทาเลือกกินอ่ะแกงน้องสาวเราไว้อ่ะ
อย่าแกงหนูนะ
ไม่มีอยู่แล้วไม่มีแกงอยู่แล้ว
1 2 3
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยแกง
เนี่ยมึงคำนี้อีกแล้ว
ไม่เคยแกง
เราจะเลือกกำจัดขนส่วนไหนให้ตัวเองก่อน
หนูส่วนตัวหนูอยากหน้าแข้ง
นึกว่าจับหน้าอกจับไปอย่างนี้นึกว่า
ขนหน้าอก
กำจัดขนหน้าอกอะ
คิ้วดิคิ้ว คิ้ว
มันจะให้หนูเลเซอร์คิ้วอีกแล้วว่า
เนี่ยดูมัน
ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน นิสัยไม่ดีกูรู้เลยนะถ้ามึงชนะมึงต้องเลือกกูเลยเลือกกูเลเซอร์คิ้วอีโตมึงนี่แหละ
ดูมันดูมัน เราจะเลือกกำจัดขนหน้าแข้งให้ตัวเองเราจะเลือกกำจัดขนอะไรให้เติร์ก
เราจะให้เติร์กไปเลเซอร์ขนตูด
โคตรอะไร
เราไม่ถามหนูว่าอะไรรู้ปะ ตอนเลเซอร์ต้องโกงตูดไหม
เอ้ย
เราคิดว่าเราโกงตูดอีก
สงสัยจริงอันนั้นน่ะ สงสัยจริง
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา move ไปที่กังนัมคลินิกแล้วเดี๋ยวเราไปกำจัดขนทั้งสองคนนี้กันเลยโอเค
อยากดูขนตูด
ตอนนี้ก็กำลังจะไปโปะยาชาครับ
ไหนมึงบอกมึงไม่ต้องโปะยาชาก็ได้ไงเติร์ก
ฮะ
เขาบอกว่าขอไม่ต้องโปะยาชาได้ไหมครับ
ที่คลินิกได้
ได้ฮะ
ได้เหรอ
ได้ค่ะ
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้
ใครผมบอกตอนไหนผมบอกพี่ตอนไหน
เมื่อกี้ก่อนถ่ายมึงบอกกู
ตอนไหนพี่
น่าเสีย
ตอนไหนอะ ก็เดี๋ยวตอนนี้รอประมาณ45นาทีครับรอยาชามันออกฤทธิ์เต็มที่ก็ครับผมเดี๋ยวเจอกัน
เรียบร้อยจ้าพร้อมขึ้นเขียง
เข้าไปต่อ
โอ้ย ไม่เจอพี่พูดอุบาท มันเหมือนขาผู้ชาย
ไหนขอดูหน่อย ไม่จะได้ดู before กับ after
เล่โอ้โหดูดิ เนี่ยเขารู้ว่านี่ขนยาว
คนเยอะกว่านี้ก็คือกำจัดมาแล้วใช่ไหมครับหายหมดเลยใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่เยอะยังไม่เยอะ
เยอะ
อันนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะถ้าขนผู้ชายเยอะกว่านี้ค่ะทุกรูขุมขน เริ่มแล้วนะ เป็นยังไงบ้างพอไหวไหม
อุ้ยไม่รู้สึกเลยตอนแรกนึกว่าจะเจ็บกว่านี้อันนี้คือไม่รู้สึกเลย
ถ้าเทียบกับที่เคยทำรักแร้อะ
รักแร้รู้สึก
หรอ
รักแร้จะจี๊ด
อันนี้ไม่รู้สึกเลยเหรอ
หนูเคยเลเซอร์ของมันเป็นเขาบอกเป็นเครื่อง Gentle YAG อะค่ะมันเหมือนกับ YAG อันนี้ไหมคะพี่
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ เป็นรองเท้า ND YAG เนาะมันจะช่วยให้มันจะเจ็บนิดนึง แต่ขนมันก็จะหลุด ครั้งแรกก็จะหลุดประมาณ 40-50% เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่หลุดนะ เครื่องนี้หลุดแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดแล้ว เครื่องนี้นำเข้าจากอิตาลีนะคะ
เราต้องทำประมาณกี่ครั้งถึงจะแบบไม่ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออย่างน้อยๆ5ครั้งนะคะ ถ้าเป็นขนขาแล้วก็ของเราค่อนข้างที่จะหนาเนาะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะเอาไม่มีเลยก็ประมาณ10ครั้ง
10 ครั้ง
แทบไม่ขึ้นเลยค่ะ10ครั้งนี่ก็คือนับเส้นได้เลย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เสร็จแล้วจ้า พี่เขาก็จะทายาให้ทำ
เป็นแก้แพ้นะคะ
เป็นยาแก้แพ้ ก็จะทำให้ไม่คันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี้
ขาเนียนกว่าหน้าแล้วตอนนี้ แรงวะ
หลังจากทำไปผิวอาจจะแห้งเป็นปกตินะ วันสองวันแรกค่ะอะโลเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ช่วงนี้ก็ใส่กางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยให้มันโป่งๆหน่อยค่ะ อย่าใส่กางเกงพวกรัดๆอะค่ะ
โอเคค่ะ พวกยีนรัดๆพักก่อน
ใช่พักก่อนสักวันสองวัน
ได้
ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติอาบน้ำอะไรถูสบู่ได้นะคะ
ต่อไปคือคิวของฮีเติร์ก เราอยากเห็นรูตูดเติร์กแล้วอะ
ก็เดี๋ยวบอกก่อนเนาะอันนี้คือเดี๋ยวเขาจะ
ครับผม
ยิงเลเซอร์เป็นlong pulse ND YAG เนาะ ซึ่งจะลงไปลึกกว่าเลเซอร์ปกติใช่ก็คือจะสามารถทำลายรากขนได้
ตื่นเต้นมาก เจ็บไหมครับ
อยู่แต่ว่า
เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ที่แปลว่า ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
เจ็บอยู่แปลว่าไม่เจ็บ
เจ็บอยู่แปลว่าไม่เจ็บ
เจ็บอยู่แปลว่าไม่เจ็บ มาแล้ว
นี่คือยิงแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เจ็บปะ
นิดเดียว นิดเดียวโอ้ยแทบไม่รู้สึกเลย
จริงเหรอ ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ปากฉัน ไม่ตรงกับใจ
โอ้ยแทบไม่รู้สึกเลย กลิ่นไหม้เลยอ่ะ
มือเก่ง
ใครย่างอะไรอ่ะ นี่ใครย่างอะไรวะ
อันนี้คือ ปิ้งไข่อยู่
อ๋อพี่เขาบอกว่า ถ้าอยากให้ขนหายหมดเลยอ่ะต้องทำประมาณ 12 ครั้ง แต่ว่า มันก็แล้วแต่คนด้วย ถ้าแบบบางคนแบบฮอร์โมนมันแรงอะไรเงี้ยขนขึ้นเยอะก็อาจจะต้องมากกว่านั้นครับ
จะ insert แล้วนะ
เบนอย่าเลยสงสารคนดู
ไม่ต้อง insert ถ่ายภาพนิ่งดีกว่า
เออ
แล้วเดี๋ยวเราแปะไว้ในคอมเมนต์
โอ้โห
ใครที่อยากดู footage แบบไม่มีเซ็นเซอร์นะฮะก็เดี๋ยวเราจะเปิดสมัคร member
เออว่ะ
เอาเปล่าเอาเปล่า
น่าสนใจ
คล้ายๆ OnlyFans
So sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย
ชอบชอบสบายมาก สบายมากจะหลับแล้ว
นี่บททำโทษนะ
เอ้ย เออมา
โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นไงทั้งคู่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่บทลงโทษเหรอพี่
เอ
ทำไมอ่ะ
อเก่งเก่ง
ทำไม
โอ้โหสบายเกิน
ทำไมไม่ได้เจ็บเหมือนที่คิดใช่
ไม่เจ็บที่คิดไว้อะคือแม่งแบบสะดุ้งอะ
ของหนูก็แทบไม่รู้สึก
เป็นไงบ้าง
ไม่รู้สึก
เลย คือถ้าเกิดตัดความตื่นเต้นออกไปอะนอนเล่นโทรศัพท์ชิวๆได้เลยมันจะมีบางจุดที่รู้สึกพวกช่วงที่เส้นขนหนาๆเพราะหนูอะต้องบอกก่อนหนูเป็นคน
อ่ะ
ขนหนาอยู่แล้วถ้าไม่รู้สึกเลยอันนี้คือโกหกละแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบอยู่ในระดับที่เรา
อ่า
เรา
ไหวเว้ยเออ
ไหวใช่ป่ะเราทนได้เนาะ จี๊ดเดียวโอ้ยแทบไม่รู้สึกเลย
อ้าว จริงเหรอ
เออ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
อุ้ยไม่รู้สึกเลย
พอไหวไหม
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วอยากทำแบบพวกเราเลเซอร์ขนก็มาที่กังนัมคลินิกได้ครับ
ก็ใครที่อยู่ตู้ซ่อนหมีดูคลิปพวกเราอยู่ตอนนี้แล้วแบบเฮ้ยมันคันไม้คันมืออยากจะทำขึ้นมาเข้ามาทดลองทำได้ด้วยการ
เออ
add ไลน์ @กังนัมคลินิกคลินิกคลินิก
แอดกังนัม คลินิก
อย่าลืม add แล้วก็สามารถเข้ามาเลเซอร์รักแร้ได้ฟรี1ครั้งมูลค่าเท่าไหร่เต๋อ
699 บาท
ฟรีๆเลย
อ่า
ฟรีๆเลยฟรีไปเลย
เหรอเฮ้ยเลิศไม่ไหวปังไม่ไหวแล้วแม่จ้า
เออทุกสาขาเลยปะเนาะ
ทุกสาขาเลย
ทุกสาขาเลยนะครับ
ทำได้ทุกสาขาสะดวกที่ไหนไปที่นั่น
ทุกสาขามาครับ
เรื่องอื่นไม่รู้ที่ไหนดังแต่ถ้าเรื่องขนก็ต้อง
กังนัมคลินิกครับผม
ถูกต้องค่ะ
เออ
ดีมากดีมากตอนนี้มี OnlyFans ของเติร์กแล้วนะครับก็ไปสมัครกันได้ดูได้
ของกูด้วยของกูด้วยเหมือนกัน
เกลียด เกลียด
อยากดูแล้วก็สมัครไว้ครับเดี๋ยวโชว์ให้ดู
ใครอยากเห็นฟุตที่ไม่เซ็นเซอร์ก็สมัครกัน
ดูใน
เข้าไปที่
เข้ามากัน
OnlyFans
OnlyFans
ได้นะฮะหรือว่า
เออใช่
DM ไปขอใน IG ส่วนตัวของเติร์กได้
DM ไม่ได้ต้องสมัครใน OnlyFans เท่านั้นครับ
มึงมีจริงไหมเนี่ยกูเริ่มกลัวแล้วมีจริงใช่ไหม
อีเตอร์ก็ไม่เปิดนะแต่อีเบนน่ะเปิด
EDM มา
ผมพอแล้ว โอเคทุกคนเจอกันไปแล้วไปเลเซอร์ต่อก่อนบายจ้า
โอเค เจอกันครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เห็นแล้วน้องคนคิงลูก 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 เห็นแล้วน้องคนคิงลูก